น่าเบื่อว่ะ
ไม่มีผลไม้เลย
นั่นนี่
เออ สวย
สวยแท้
งามแท้
ไว้
คนอะไรตีจักรแหล
จะสูงไปไหนเนี่ยต่ำๆหน่อย
มึงตลกที่ไหนวะเนี่ยตีจักรแหล
เอาต่ำๆหน่อย
ต่ำๆไง
ต่ำ
จังสวยจริง
งามมาก
งามสัก
เจ๊
จัง
วอเอเอเอวอเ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 อวอเดปตีบัจเจบเกมาจอ
ๆโอ้ย เอ๊ะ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 
เดี๋ยวก็โดนแทงตายหรอก
ใครมาแทงตายแล้วไม่ได้ทานร้องให้น่ารำคาญเนี่ย
แล้วมาร้องทำไมเนี่ย
เอ้า
ฮะ
สวย
ชอบคนเนี้ย
ฮะ
ชอบ
ใครสวย
เธอช่าง
นั่นเนี่ย
คนนั้น เธอช่างน่ารักซะเหลือเกิน
ไอหมี
เมื่อกี้เรียกไอ้หมู
ชื่อหมีนะ
แปลกใจมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลย
ชอบเลยอ่ะ
งั้นก็ถอดนี่ออก ถอดออกแล้วจะได้เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยถอด
ผู้ชายเออ
เดี๋ยว
ผู้ชาย
ถอดขึ้นถอด
ผู้ชายอะไรมีกระโปรง
เอาขึ้นเอาขึ้น
หัวหน้าผมขอร้อง
ทำไม
วันนี้ไม่ได้
เอ้า เป็นผู้ชายมันก็ถอดสูงออกสิ
วันนี้เมียเอากางเกงในยางตายมาให้ใส่ มันเป็นรูปเป็นร่างเลย
น่าจะหามาเอง
แล้วจะไปจีบผู้หญิงได้ยังไง
เออ
ได้
ชอบใช่ไหม
ชอบ
อ่าถ้าอย่างนั้นเราสอนสิงห์เนี่ย บอกตามตรงเลยเราก็ชอบเหมือนกัน
อ้าว
แต่ว่าเราจะเสียสละ ให้นายแฉะกับนายหมีนะ ไปจีบเขาก่อน ให้เวลาครึ่งชั่วโมงนะตกลงกันให้ดีๆถ้าหากว่าหมดเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยเราจะจีบบ้าง
ได้เลย ได้เลยฝ่าบาทไม่ต้องห่วงไม่ถึงฝ่าบาทแน่นอนให้กูก่อน
โชคดีนะหมี
เฮ้ย ได้ไง มึงได้ไง
ฮะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อยู่ๆก็อะไรของมึงเนี่ยมึงชื่ออะไรนะ
หมี
ชื่อหมี
เออเมื่อกี้เขาบอกหมี
อีฉาวเมื่อกี้หมู
เออ
ชื่อหมีก็
หมีหมี
เออแล้วทำไมกูเข้าไปจีบเขาไม่ได้
เดี๋ยวหมีเข้าไปก่อนไง
ไม่ได้หมี
เอาอย่างงี้กูจับเวลาเลย
อ่าตกลงกันให้ดีๆ
จับเวลาเลยว่าไม่งั้นเสียเปรียบแน่ มานี่
แต่พูดถึงวันเกิดนี่ก็ให้เป็นของขวัญไปเลยก็ได้ก็ดี
อะไรนะให้อะไรอ่ะ
นี่ไงผู้หญิงคนนี้ไง
เอ๊ะ
อ๋อ
จับเวลา
จับละ
มึงเข้าไปคุยก่อนก็ได้แต่ว่ากูให้เวลาสองนาทีถ้าครบสองนาทีมันจะมีสัญญาณดัง
ทางนี้เหรอ
นี่
เออสัญญาณดัง
ดังยังไงนะหมี
เฮ้ยนี่เขาเอาฉากไปทำพิธีอะไรเปล่าวะ แม่
ไม่มีไม่มี
มีโอ้โหมีเทียนเทินเลยด้วยเดี๋ยว
อ่ะอ่ะ
ไป
มา นมัสการยัง
กูลองตีดู
นามาสเต
คนอินเดียเหรอเนี่ย
Happy Birthday นะครับ
วันเกิดมึง
เออเนี่ยขอให้ผมมีความสุขนะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีคนเมตตา
ค่ะ
เยอะๆนะครับ แล้วก็ขอให้ผมมีความสุขมากๆ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่ออะ
เขาให้ไปขอความรักไม่ใช่ไปขอพร
เอ้า ไม่ได้หรอก ไหนๆผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
ค่ะ
กับพระเอกสอนรามให้มานี้ก็
เดี๋ยวเข้าไปทอนด้วยนะสี่พัน
ก็ก็พอดีว่าไปกินโคจิมาก็หลายรอบแล้ว กับตันมอร์แกนก็หลายขวดแล้ว
เหมาไปหลายขวดแล้วนะ
ใช่ครับผมไม่เคยไปกินฟรี
ค่ะ แต่ไม่ได้กำไรเลย
ฟังตลอดนะครับผม เอ่อไม่ทราบว่า
ฉัน ชื่ออรัญญาจ้ะ
อรัญญา
จ้ะ
ขอให้ผมโชคดีนะครับ
ค่ะ
อะไรเนี่ย หมดแล้วเหรอ
มึงไปคุยอะไรกับเขามั่วซั่วไปหมด
อ้าวกูก็อยากคุย
สวัสดีครับอรัญญา
เอ้ย อันนี้ไม่ได้เรียกสวัสดี
แสดงว่าอยู่บ้านทำบ่อยสิแบบเนี้ย
โอ้โห
ทุเรศ
วิเป็นผู้ชายอ่ะ
บอกว่าให้ ถอดตุ่มออก
ไม่ได้
จริง
มันโอ๊ย
เขาจะได้รัก
อุ้ยดึงขนาดนี้แล้วข้างหน้ายังไม่รูดลงมาเลยอ่ะ ไม่รู้ไปติดอะไรตรงไหน
คุณที่เข็มกัดไปอยู่
จะขึ้นเกิดไว้เหรอ
นั่นแน่ อรัญญา
แค่เข็มกัดเองเหรอ
ค่ะ
ผมชื่อหมีนะ
ค่ะคุณหมี
เขาตั้งให้
ค่ะ
หมีครับ
ค่ะ
อรัญญาเห็นหมีไหมฮะ แม่เห็นหมีไหมครับ อรัญญา
ค่ะ
ผมไม่เล่นก็ไม่ได้หัวหน้าเขาบอกผมว่า
เอ้ย ไอไอหมี
คือ ฮะ
เมื่องวดที่แล้วเล่นหวยปะ
ทำไมวะ
หมีเล่นหวยปะ
หมีเล่นหวย อ๋อแทงกับอีหมวยไว้
เออ
อืมเล่นทั้งวันเลย
อ้าว
อรัญญา
ค่ะ
เอาสันลวนไปแล้ว
อย่าไปนึกถึงหมวยสิ
อรัญญานี่มาอยู่กับผมนี่
ไปอยู่กับคุณ
คุณจะมีทุกอย่างเลยความสุขคุณอยากมีอนาคตไหมครับ
อยากสิคะ
มาอยู่กับผมคุณมีอนาคตแน่คุณลองหลับตาดูสิ
หลับตาเหรอคะ
หลับตาดู
หลับแล้วค่ะ
เห็นอะไรไหมครับ
ไม่เห็นเลยค่ะ
นี่แน่อนาคตของเรา
นาน
อ๋อ
อนาคตบับรูปเลย
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
หมดเวลาแล้ว
หมีหายเลยคราวนี้
แย่เลย
ไปอยู่กับหมีก็หมีหายเลยไม่มีอนาคต อย่าไปอยู่กับมันเลยครับ
ค่ะ
ไม่มีอนาคตผมดีกว่า
เออ
อยู่กับคุณมีอะไรคะ
ผมรวยครับ
โอ้ บ้านฐานะร่ำรวยเหรอคะ
ผมชื่อรวย
อ๋อ
ชื่อแฉะไม่ใช่เหรอ
นั่นเปลี่ยนแล้วครับ
อืม
หมอดูทัก
ทักว่า
บอกว่าเกิดวันที่สองและให้ชื่อรวย
อืม
ค่ะ
ขอให้ผมมีความสุขมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับอายุยืนนะครับอยู่อยู่กับคณะศรรามน้ำเพชรไปนานๆมีคนเมตตาปราณีอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรของมึงวะ
ค่ะ
ไอ้ห่า
เอออรัญญาคือว่า
แล้วเขาจะเข้าใจกูไหมเนี่ย
คือว่าเออเราไปอยู่ด้วยกันดีกว่าผม
เออคือ
ขอผมมีความสุข
ผมเนี่ยรักคุณด้วยใจจริง
มีคนเมตตาเยอะๆนะผม
ยังอวยพรไม่เสร็จ
อรัญญา
เอาไปหรือเปล่า
ไปอยู่ด้วยกันดีกว่า
อะไร
ไม่เอา
จะพาอรัญญาไปเที่ยวรอบโลกเลย
จริงเหรอคะ
จะพาขึ้นเหนือเลยล่องใต้ เนี่ยและอีกอย่างหนึ่งนะอยากพาคุณไปร้านดีมีคุณภาพ
ร้านดีอะไร
ร้านโคจิ
อ๋อ
มีเพลงให้เขาไหม
มีดิแล้วก็บาร์ลับน้ำเห็น
เออ
ค่ะ
น้ำอร่อยคนขายก็สวยเจ้าของก็สวยเลย
ดี
ร้องเพลง
กราบสวัสดีครับ
เออ
จะบอกให้ทราบจะไปบาร์ลับน้ำเห็น
ดีมาก
มีเพลงให้ด้วย
กราบสวัสดีครับจะบอกให้ทราบจะไปบาร์ลับน้ำเห็น
เพลงโปรโมท
น้ำเย็นๆแถมมีชาหอมหอม
น้ำเย็นๆแถมมีชาหอมหอม
หากคุณได้ยิน จะพาไปกินอเมซอน
อ่ะ
ทำไมวะ
จะดีอยู่แล้วเชียว
เพิ่งสั่งไลน์แมนมา นี่สั่งตั้งแต่ทุ่มตอนนี้ยังไม่ถึงเลยไลน์แมนเชิดเงินไปนะ
เข้าไม่ถูกหรือเปล่า
นั่นนะสิ
เอ่อ หมดเวลาแล้วนะ
ครับ
ผมมีชื่อว่าสอนสิงห์นะครับคุณมีชื่อว่า
ยินดีที่ได้รู้จักฉันมีชื่อว่าอรัญญา
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะครับ น้ำเธอ นั้น อรัญญา เฮ้ย
นี่
ตีทำไมเนี่ย
ไม่ได้มั่วเลย
ไม่ได้เล่นด้วย
เออ
ไม่จับเวลาแล้วไม่เกี่ยวกันแล้วเนี่ยโหชอบแกล้งหัวหน้าตลอดเลย
มันแกล้งมันจงใจ
ขอโทษ
ต่อไปนี้นะใครแกล้งหัวหน้านะหักตังค์คนละห้าร้อย
ดีครับ
ยกเว้นเบล
นี่
ไม่โดน
ไล่ออกเลย
อุ้ย
เอาไปเก็บแล้ว
ดูช่างน่า นิยม ดูน่า รักน่า ชม ดูน่าสม น่าสู่ อันดอกไม้ ตามบ้าน เขา ใส่สาร เคมี แต่ที่มีดอก ออกเสียง มาจากคนมีความรู้แต่เธอเป็นดอกไม้งาม
ไม่ต้องชมเราถึงขนาดนั้นก็ได้
ที่เกิด
สอนสิงห์
จากธรรมชาติ เหมือนเป็นดอกไม้ ประหลาด ที่ สะอาด งามรู้ พี่อยาก ได้ดอกไม้ ป่า เอาไว้ บูชา เชิดชู
เสียง ของปู่ สั่ง ไว้ ยังจำได้ ทุกคำอรัญญายังจด ยังจำ ทุกทุกถ้อยคำของปู่ อรัญญาจะรักใคร ท่านบอกให้ใจเย็นๆชื่อ สุภสิทธิ์ ถ้าเห็น คนนั้นละเป็นเนื้อคู่
สุภสิทธิ์
ท่านบอกว่าชื่อสอนสิงห์
ใช่แล้วเราสอนสิ
เป็นคู่ จริงคงไม่ใช่ จะรับได้ แค่ดูใจ ฉันยัง ไม่ให้ ร่วมอยู่ ถ้าสุภสิทธิ์
เสด็จพี่สุภสิทธิ์
ยังไม่เจอ จะรับเธอไว้ดู
แปลก
รถทะเบียนสามทพเท่านอนเนเก้าสามศูนย์เก้า